มีความสัมพันธ์กับคู่แข่งมันหายนะชัดๆ
สวัสดีค่ะเบลเล่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ลิลลี่ค่ะ
เบลเล่รับบทเป็นแยมค่ะ
รับบทเป็นจีค่ะ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
เล่าเรื่องย่อให้ฟังหน่อยได้ไหมแต่ว่าขอเป็นแบบเกี่ยวกับเส้นเรื่องของเราสองคน
ก็คือสำหรับตัวจีนะคะจีเป็นเลขาของคุณเมวิกาก็คือรู้จักกันมาตั้งแต่ช่วงมหาลัยเลยค่ะเป็นรุ่นพี่แล้วก็ช่วยดูแลเมวิกามาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเขาก็ชวนมาทำงานด้วยซึ่งเราก็แบบมีความรู้สึกที่มันแบบแอบเกินเลยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม ใช่ของแยมอาปูพื้นหลังของแยมบ้างก็แต่ก่อนตอนเด็กๆนะคะครอบครัวแยมคือค่อนข้างที่จะรุนแรงมากซึ่งแบบมันจะมีอยู่วันหนึ่งที่แยมโดนพ่อทำร้ายร่างกายแล้วก็เลยตัดสินใจหนีออกจากบ้านแล้วคุณไอวรินทร์ที่จะเป็น CEO ของเราเนี่ยมาช่วยเอาไว้แล้วก็ให้เราไปทำงานกับเขาที่กรุงเทพอะไรอย่างนี้เราก็เลยได้มาเป็นพี่น้องกันใช่ค่ะแต่เราได้มาเจอกัน
ใช่
เพราะว่าที่ต้องไปดิว
อ๋อคือเจ้านายเขาแบบ จะดีลกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยส่งตัวแทนมากันอีกฝ่ายซึ่งเลยทำให้เราได้มาเจอกันค่ะ
ตอนแรกคือไม่ชอบกันค่ะเราแบบศัตรูกัน
ใช่
แล้วตัวจริงชอบกันไหมตัวจริงชอบ
ชอบ ค่ะ
ใช่
โอเคค่ะแล้วเห็นว่า on มาได้4 EP แล้ว feedback เป็นไงบ้าง
อุ้ย
feedback ทุกคน
ดีมาก
ดูชอบค่ะ
คือเกินความคาดหมายมาก
ใช
คือตอ่นแรกไม่รู้ว่าแบบคู่เรามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เพราะว่าเรามือใหม่กันด้วยอะไรอย่างนี้ไม่รู้ว่าในวงการแบบ
อืม
sapphic คู่เรามันจะเป็นแบบไหนแต่ก็ feedback ดีมากๆมากๆมากๆเลยน่ารักมากค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็ฝากเอ็นดูคู่พวกหนูด้วยนะคะถึงจะมือใหม่แต่ว่า สุดๆแน่นอนค่ะ
อุ้ย
งั้นขอเล่าให้ฟังถึงบรรยากาศในกองหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้างแบบตอนถ่ายอะไรเงี้ยยากไหมเพราะว่า sapphic กันเรื่องแรกเลยหรือเปล่า
ใช่แรกๆ
ใช่ค่ะ
แบบมันน่าจะต่างจาก
เลย
ตอนที่แบบว่าเล่นปกติไหมหรือว่ายังไง
อุ้ยต่างต่างนะคือ หนูไม่เคยเล่นแบบ love scene อะไรอย่างงี้ด้วย
อ๋อ
แต่เล่น sapphic ปุ๊บติดใจเลย
ฮะเพเล่อะไรนะ
spoil หรือเปล่า
ติดใจ love scene เลยฮะ
แอบ spoil หรือเปล่า
เอาในเรื่องไม่มี
ไม่มีบ้ามีอะไรหรอ
นี่ ไม่มีค่ะจะมีได้ยังไงเรายังเด็กกันอยู่เลยเนาะ
จริง เราเป็นแค่เลขาเองนะ
จริง
เห็นล่ะ
EP 5แน่เลยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย spoil หรือเปล่า
<laughs> ไม่ได้ spoil แต่ว่าอาจจะหลังๆจากนั้น
สรุปยากหรือไม่ยาก
สำหรับหนูรู้สึกว่าไม่ยากเพราะว่าก็มันก็คือ love scene ที่แบบมันเหมือนกับเรื่องทั่วไปอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่เปลี่ยนคู่เล่นเป็นผู้หญิง ใช่ค่ะ
เรายิ้มอะไร
เออไม่รู้เขินอะไรของเขาอยู่คนเดียวก็ไม่รู้
ก็แปลว่าฉันเหมือนทุกคน
ไม่เหมือนแตกต่างอันนี้ตัวเล็กกว่าหน่อย
อื แล้วในกองเราเป็นด้านไหนกันบ้างแบบคนอื่นเป็นสายกินแบบสายจำอะไรเงี้ยเราสองคนเป็นด้านไหนกันบ้างคะ
เมาส์ค่ะ
กิน คือกินเมา
อืม
<laughs> คือทำทุกอย่าง
คือพวกหนูก็คือครบทุกด้านค่ะ
คือเหมา
ใช่ค่ะ
ใช่
หมดในคนเดียว
ก็
จริง
ใช
คือรอเลย่นะคะเดี๋ยวพี่ๆเขาจะต้องพูดถึงหนูแน่นอน
<laughs>
<laughs> ว่าเน้นกินเน้นเพิ่ม energy ให้ทุกคน
อ่ะแล้วลูกหมีสัญญาในสายตาเราสองคนเป็นสายไหน เมานิดนึงเขาไม่อยู่
<laughs> คล้ายๆกัน
ก็คล้ายๆกันค่ะแต่ว่าก็จะมีช่วงที่แบบเขานิ่งอยู่บ้างเขาจะมีช่วง energy drop ค่ะ
ใช
แต่ของเราคือไม่มี
่ ใช่ค่ะของเราบูสต์ตลอดและที่เรากินเยอะก็เพราะว่าพี่ๆเขาเนี่ยแหละค่ะเป็นคนสั่งให้เรากิน
สั่งของเก่งมาก
คือที่เรากินทั้งวันเพราะว่าพี่จะแบบว่าอยู่ดีก็สั่งมาสั่งมาเผื่อแล้วสั่งมาเผื่อไหมกินไหมกินไหมอะไรอย่างงี้เรา
อืม
ถ้าไม่กินมันเสียน้ำใจ
อืม
ใช่เดี๋ยวมันเสียน้ำใจพี่อุตส่าห์สั่งมาให้อะเนาะมันก็ต้องกินนิดๆหน่อยๆแต่หมดทุกรอบเลย
ใช่เขาจะเอามาให้อืม นิดหน่อย
แล้วอย่างนี้มีซีนไหนที่ตอนเราถ่ายเรารู้สึกอินหรือว่าประทับใจแล้วแบบอยากให้คนรอดูซีนนี้
ของหนูมันฉายไปแล้วอะ
อ๋อ
ก็ไอซีนที่ทะเลาะกับคุณเมวิกาค่ะอันนั้นคือแบบว่าอารมณ์ค้าง แบบสงสารตัวละครอะไรสงสารตัวจีใช่
อืม ส่วนของหนูเป็นซีนที่แม่ด่าหนูอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือตอนแรกหนูไม่รู้ว่าแบบ มันจะเป็นยังไงเพราะว่าแม่ชีวิตจริงคือแบบน่ารักมากอะไรเงี้ยแต่พออยู่ในจุดๆนั้นที่แม่เขาส่งอารมณ์แบบด่าแบบโหด่าจนหนูแบบร้องไห้ตัวสั่นแล้วพอคัดปุ๊บหนูหยุดร้องไม่ได้หนูต้องแบบ
อืม
ให้คนแบบมากอดแล้วก็มาปลอบหนูเลยอะไรเงี้ยอืม
แล้วใครเป็นคนก่อนเหรอคะ
พี่เอค่ะเพราะว่าเขายังไม่มาหาหนู
อ๋อใช่ซีนวันนั้นหนูมาถึงช้ากว่าค่ะเป็นซีนแบบช่วงเที่ยงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หนูมาแบบคนแรกเล่นคนเดียวอะไรอย่างงี้คือหนักเลยเปิดวันก็หนักเลย
อืม
แล้วก็ถ้าให้จีและแยมเนี่ยสลับเจ้านายกันคิดว่าจะทำได้ไหม
อืม
คือของแยมนะคะไม่ได้เลย เพราะว่าในตัว character ของแยมคือจะ <laughs> feel ว่าคือรับสารจากเขาแล้วก็จะช่วยเขาแต่ของคุณเมวิกาคือเหมือนต้องคุมเขาซึ่งแยมไม่สามารถคุมเขาได้แน่นอน <laughs> แบบ100%
สับหนู สับตัวจีนี่คิดว่าได้เพราะด้วยความที่แบบว่า เป็นคนวางแผนอะไรเก่งอยู่แล้วแล้วแบบว่า
อืม
คุณไอวลินน่าจะคุมง่ายกว่าคุณเมวิกาเยอะ
อืม
ด้วยความที่แบบเจ้านายหนูดื้อดื้อมากไม่ค่อยอยู่ในลู่ในทางอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยฟังด้วยไม่ฟังดีกว่าไม่ฟังเลย
เออทั้งคู่เลย
ใช่ค่ะแต่ก็แบบเหมือนเขาจะมีความเป็นเด็กสูงกว่าคุณไออะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบว่าคิดว่าน่าจะสลับกันได้ถ้าสมมติแบบ
แต่ <laughs> ฉันไม่ได้เลย
อันนี้แบบน่าจะแบบงองแงงกันทั้งคู่อะ
คือทั้งคู่หนักทั้งคู่บริษัทน่าจะเจ๊งไปเลย
อืม
จริง
คือน่าจะล่ม
<laughs> ใช่
แต่ถ้าเราสองคนต้องมีใครคนหนึ่งเป็นบอสคนหนึ่งเป็นเลขาจะเป็นใคร
คนหนึ่งเป็นบอสคนหนึ่งเป็นเลยค่ะ หนูเป็นบอส
หนูเป็นเลขาให้
อะไรบอสต้องวางว่านะต้องเป็นยังไง
คือมาดอะไร
เออ
มาดปากจูเงี้ย อันนี้บ้าน
มาดมีมาดต้องดูแล
ไหนลองสั่งเลขาสักอย่างนะคะ
อืมอันนี้สั่งได้ไหมเนี่ยขำอย่างเดียวเลยเนี่ย
ฮึบ นี่เธอ
ทำดีๆเราเป็นบอสนะเราต้องขึม
เออขึมนะเบลเล่
สั่งให้ทำอะไร ไปสืบประวัติคุณเมวิกามาให้หน่อย อืม
ได้ค่ะ
ผ่านไหมคะบอสคนนี้เรารับมือได้ไหม
ต้องให้ผ่านอยู่นะคะถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวมางอแง
เรื่องจากเราอยู่กันสองบริษัทเนี่ยคิดว่าโอเรนากับซูเฟียฝั่งไหนเจ้าเล่ห์กว่ากัน
โอเลียนาโอเลียนาโอเลียนา
เจ้านายหนูคือ ตัวแม่ตัวมัม <laughs> คือซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากจริง
สุดๆอะ
แล้วเราไม่เอาฝั่งเราเลย
ๆอืม
คือหนูรู้สึกว่าฝั่งซูพีเรียมันจะมีความแบบ
มือใหม่กว่าปะ
ใส่ซื่อตรงๆอย่างเช่นแบบว่าถ้าสมมติแบบอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจอะไรเงี้ยเขาจะใช้อารมณ์นำก็คือเหมือนเขารู้สึกอะไรเขาก็แสดง
อืม ใช่ อืม
ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหลังๆก็เพิ่งจะเริ่มมามีเล่ห์เหลี่ยมเพราะว่าเจอคุณไอซ์เนี่ย
ใช่คือ
อืม
พอเวลาเห็นแผนของคุณเมย์คิดว่าแบบหุยเลิศแล้วอะแต่คุณไอสามารถแบบตลบได้อีกอะไรอย่างเงี้ยคือแผนการเขาเยอะคนเนี้ย
อืม ใช่ต้องรอดูค่ะ
ดิวลับอะ
แล้วถ้า เออแล้วถ้าในชีวิตจริงใครเจ้าเล่ห์กว่ากันคะ
พี่หมี
คิดว่าพี่หมี
หนูว่าพี่หมีอยู่แล้ว ค่ะ
พี่โซนเขาจะแบบเอ๊ะฮะ ฮะ
ได้ค่ะเขาแบบว่าเออแบบคิดอะไรพูดอะอะไรอย่างงี้
อะไรนะอย่างเงี้ย ใช่แล้วก็แบบอืมอ่ะเกิดเรื่องอะไรนะฮะอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าให้บอกความลับมาหนึ่งอย่าง ของแต่ของกันเองเนี่ยเราจะเลือกบอกความลับด้านไหนดี
อืม
อืม
เป็นเล่นนอนเหมือนไดโนเสาร์ <laughs> นอนแล้วจะแบบอย่างเงี้ย
อ๋อใช
เออ่นอนเหมือนไดโนเสาร์ใช่
คุณแอบเห็นแอบดูฉันเหรอ
เอ้าโหคุณนอนขนาดนั้นไม่เห็นเลย อยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย
ก็มันแบบ มันต้องอยู่อย่างงี้ไง เอาของพี่ลี่เอาของเรื่องนอนด้วยก็ได้
เอ้า
พี่ลี่พี่ลี่เป็นคนติดหมอนข้างมากนอนไม่ได้ถ้าไม่มีหมอนข้าง
อ๋อ อ๋อใช่ติดแบบติดจริงแบบ
หนูก็ติดติด
ไม่ไม่รู้อะมัน
ติดอะไร
ติด
ติดอะไร
ติดพี่ลี่
Harmony Secret ดีลลับฉบับเล่นเล่ถ้าไม่ดิวธุรกิจรักจะดิวอะไรกัน
หนูก่อนเลย หนู <laughs> ดิวอารมณ์เขาค่ะ
เขาคือ
หนูว่าหนูจะต้องดิวกับอารมณ์พี่ลี่ค่ะทุกๆวัน
ห้องใช้คือหนูเป็นคนที่หมด passion ง่ายมาก passion หนูมี
มากค่ะแบบมากมากเบลเล่เหงาอะมาหาที่ห้องไหมกำลังจะไปละ ง่วงแหละ จะนอนแหละ
คือแบบ
งี้
สำหรับคนอื่นอาจจะเป็นแบบเฮ้ยหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวหมด passion หนึ่งชั่วโมงหมด passion หนูหนึ่งวิ
จริงๆนะคือต้องคือถ้าเขาพูดปุ๊บหนูต้องอยู่ตรงคอนโดแล้ว
ใช่ คือหนึ่งวิอะคือแบบณจุดนั้นแค่รู้สึกว่าอยากจะพูดออกไปอยากจะชวนแต่เช้าก็รู้สึกอ๋อม
ไม่ว่า หนูเลยใช้วิธีการไปเลยหนูว่าหมด passion ใช่ไหมหนูขับไปแล้วหนูว่าถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วต้องลงมาแหละ
เออ
ต้องมาแบบนี้ละ
แล้ว passion เรากลับมาไหม
ตอนนั้นต้อง
ก็ต้องกลับมาแล้วล่ะค่ะ มันไม่มีทางเลือกให้หนูละ
อ่ะถ้าเขาดิวอารมณ์เราดิวอะไร
ดิวความเส้นตื้นของเขา เขาเป็นคนที่ขำง่ายมากแบบ
ใครค่ะไม่มี
บางทีก็แบบอยู่เฉยๆแล้วก็แบบ นี่แบบฮะ ฮะฮะไปเลย
เป็นคนมีความสุขไง
มีความสุขง่ายเกินแล้วแม่เขาก็เป็นอย่างนี้เลย คือแบบแม่เขาเป็นคนที่แบบขำง่ายมากแต่แม่เขาขำแบบผู้ดีอ่ะ
เอา
เอ้า
แปลว่าอะไรอ่ะพี่ลี่ หนูขำไม่เลิศเหรอ
คือเป็นเล่ขำแบบ
ใส่สุดไง
เอาอิ่มอ่ะเอาอร่อยอ่ะ
คือแบบ อ้าวคือแม่จะขำงี้
ใช่คือแบบต่อให้มุกจะฝืดมุกจะตื้นมุกจะแบบ ฝาดแบบบาทเดียวแม่เขาขำแบบ
แล้วนี่ชอบไปเล่นตลกให้แม่ดูดู
เออ คือชอบแบบชอบแกล้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่เขาก็ขำเหมือนแบบขำช่วยอ่ะ ใช่
อ่ะแล้วถ้าแม่ขำอย่างนี้เบลเล่ขำไง
เนี่ย
อย่างนี้เลย คือเราต้องเต็มที่ในการขำ
เล่นใหญ่ไปเลย
ใช่เดี๋ยวแบบคนที่ส่งสารมามันจะแบบไม่เลิศไง
ค่ะก็อยากจะฝากคู่ของ จีแยมด้วยนะคะ EP ต่อไปจะต้องเข้มข้นขึ้นมากกว่าเดิมแน่นอนต้องรอติดตามดูเลยค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคู่นี้บ้างเราจะได้รักกันหรือเปล่า
อืม อุ้ยใช
ใช่เพราะว่าอย่างแรกเรารักเจ้านายเรามากถ้าสมมติเจ้านายเราไม่ได้รักกันเราก็ไม่มีสิทธิ์รักกัน
่ ใช่ เราก็ ถูก ขึ้นอยู่กับเจ้านายแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะยังไงก็ฝากซีรีส์ Harmony Secret ด้วยนะคะ ทุกวันเสาร์ 4 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 ค่ะ
แล้วก็สามารถดูเวอร์ชัน uncut ได้ที่แอป iQIYI แล้วก็ iq.com ที่เดียวเท่านั้นนะคะ